สวัสดีค่ะเหยื่อเสือกลับมาแล้วล้อเล่นค่ะทุกคนสวัสดีตัวแทน White House และแม่ค้าออนไลน์ทุกคนนะคะวันนี้ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่เบื้องหลังแม่ค้าออนไลน์ EP ที่ 18 ค่ะว่าด้วยเรื่อง 3 ขั้นตอนในการคิดคอนเทนต์เพื่อขายสินค้าให้ปัง ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าการคิดคอนเทนต์นะเป็นปัญหาของแม่ค้าออนไลน์หลายๆคนใช่ไหมคะคิดคอนเทนต์ไม่ออกคอนเทนต์ตันไม่รู้จะคิดยังไงดีขายก็ขายไม่ปังสักทีเพราะว่าคิดคอนเทนต์ไม่ออกคิดคอนเทนต์มันตันนะคะวันนี้หนึ่งสรุปแนวทางนะคะ3ขั้นตอนปังๆนะคะมาให้ทุกคนนะคะเอาไปทำกันนะคะได้อย่างง่ายๆเลยนะคะและรับรองว่าคอนเทนต์ของทุกคนจะปังขึ้นแน่นอนค่ะก่อนอื่นเลยนะคะทุกคนหนึ่งมั่นใจว่ามีสินค้าที่ขายอยู่ในมืออยู่แล้ววันนี้นะคะเราจะต้อง ทำความรู้จักกับสินค้าของเราก่อนค่ะว่าสินค้าที่เราขายอ่ะ1กลุ่มลูกค้าหรือว่ากลุ่มเป้าหมายของเราคือใคร1นะคะต้องรู้จักลูกค้าหรือว่ากลุ่มเป้าหมายของเราก่อนค่ะว่าลูกค้าของเราคือใครนะอย่างเช่นหนึ่งขออนุญาตยกตัวอย่างสินค้าที่หนึ่งขายอยู่นะคะเป็นยาสีฟันแฮวอนนะคะกลุ่มลูกค้าหรือว่ากลุ่มเป้าหมายของหนึ่งอ่ะก็คือทุกคนมันปฏิเสธไม่ได้นะว่า ทุกคนต้องแปรงฟันถูกต้องปะไม่มีใครไม่แปรงฟันนะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งไม่ได้พูดเวอร์เนอะกลุ่มลูกค้าและกลุ่มเป้าหมายของหนึ่งคือทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกศาสนาเพราะทุกคนต้องแปรงฟันนะคะเนอะอันดับแรกนะคะทุกคนนะคะทำความเข้าใจกับสินค้าของตัวเองก่อนว่าสินค้าของคุณน่ะขายให้ใครได้บ้างรู้จักลูกค้าของคุณก่อนรู้จักกลุ่มเป้าหมายของทุกคนก่อนนะคะอันดับที่2ต่อมาเมื่อรู้แล้วว่าลูกค้าของคุณคือใครกลุ่มเป้าหมายของคุณคือใครนะคะจะต้องรู้ปัญหาหรือว่าความต้องการของเขา เริ่มจะละเอียดขึ้นแล้วนะคะรู้ปัญหาหรือว่าความต้องการของเขาหนึ่งขอยกตัวอย่างกับยาสีฟันแฮวอนอีกนะคะปัญหาเนี่ยอย่างเช่น มีกลิ่นปากหลังตื่นนอนอันนี้คือปัญหากับความต้องการไม่เหมือนกันนะคะรายละเอียดในข้อที่2เนี่ยสามารถแตกย่อยเป็น 2.1 คือปัญหา 2.2 คือความต้องการปัญหาของคนเนี่ยก็คือมีกลิ่นปากหลังตื่นนอนปัญหาส่วนความต้องการเนี่ยข้อ 2.2 เนี่ยอย่างเช่น ต้องการให้ฟันขาวขึ้นหนึ่งจะบอกว่าบางคนน่ะเขาไม่ได้มีปัญหาว่าฟันเหลืองนะคะแต่คือบางคนเขาฟันขาวอยู่แล้วแต่แค่ต้องการให้ขาวขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะแยกออกมาค่ะว่าปัญหาของลูกค้าที่ต้องใช้สินค้าของเราเนี่ยคืออะไร และความต้องการของลูกค้าเนี่ยที่ต้องการใช้สินค้าของเราเนี่ยคืออะไร list ออกมาก่อนค่ะและเดี๋ยวเราไปทำคอนเทนต์กันมาสู่ขั้นตอนสุดท้ายค่ะหาผลลัพธ์ที่ได้จากสินค้านั้นๆรู้ผลลัพธ์ก่อนค่ะว่าสินค้าเรา ให้ผลลัพธ์อะไรกับลูกค้า นะคะสินค้าเราให้ผลลัพธ์อะไรกับลูกค้าบ้างนะคะ list ออกมา3ขั้นตอนนี้ทวนให้อีก1ครั้งนะคะ 1. รู้จักลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเราก่อนว่าสินค้าของเราอ่ะมันขายให้ใครได้บ้าง 2. รู้ปัญหาและความต้องการของลูกค้าปัญหาก็คือปัญหาความต้องการก็คือความต้องการและสุดท้ายรู้ผลลัพธ์ค่ะว่าสินค้าของเราอ่ะให้ผลลัพธ์อะไรกับลูกค้าบ้าง1ขอยกตัวอย่างทั้งหมดทั้งมวลให้อีก1ครั้งเพื่อความเข้าใจของทุกคนนะคะวันนี้1ขายยาสีฟันแฮวอนกลุ่มลูกค้าของ1กลุ่มเป้าหมายของ1ก็คือทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพเพราะว่าสินค้าที่1ขายเป็นสินค้าจำเป็นทุกคนจะต้องแปรงฟันทุกวันไม่มีใครไม่แปรงฟันนะคะปัญหาที่ลูกค้าจะมาใช้ยาสีฟันของ1เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฟันเหลืองมีกลิ่นปากระหว่างวันมีกลิ่นปากหลังตื่นมีคราบหินปูนเสียวฟันเลือดออกตามไรฟัน ฟันเหลืองเพราะว่า จากการทานอาหารหรือว่าดื่มชากาแฟหรือว่าสูบบุหรี่อะไรประมาณนี้ค่ะเนี่ยปัญหามีมากมายเลยทุกคน list ออกมาได้เลยนะคะในส่วนของความต้องการค่ะลูกค้าบางคน ลูกค้านะคะหนึ่งขอยกตัวอย่างแล้วกันเนอะไม่เอาสรุปรวมนะคะความต้องการของลูกค้าในการใช้ยาสีฟันเนี่ยก็คือต้องการมีความมั่นใจมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นความมั่นใจในการพูดหรือว่าความมั่นใจในการยิ้ม ต้องการที่จะแบบฟันสวยขึ้นฟันขาวขึ้นต้องการที่จะไม่มีกลิ่นปากอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะเหมือนที่หนึ่งบอกตั้งแต่ตอนต้นแล้วเนอะว่าปัญหากับความต้องการไม่เหมือนกันลูกค้าบางคนไม่ได้มีปัญหาแต่ลูกค้าบางคนมีความต้องการค่ะเพราะฉะนั้น list ออกมาให้ได้ก่อนว่าสินค้าของคุณน่ะลูกค้าเขามีปัญหาอะไรบ้างเขาต้องการอะไรจากการใช้สินค้าของคุณบ้างและสุดท้ายนะคะผลลัพธ์ที่ลูกค้าจะได้เมื่อลูกค้าใช้ยาสีฟันแฮวอนหลอดนี้แล้วสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับก็คือหลังจากการใช้ครั้งแรกนะคะลูกค้าจะรู้สึกแตกต่างทันทีว่ามันไม่เหมือนยาสีฟันทุกยี่ห้อที่เคยใช้ที่ผ่านมาเกิดมา30กว่าปีเพิ่งรู้สึกว่าปากสะอาดที่สุดในชีวิตก็ตอนที่ใช้ยาสีฟันแฮวอนหลอดนี้ทนปากเหม็นหลังตื่นมานานเป็น10 ปีแต่เพิ่งมาหายเอาปีนี้ปีที่ใช้ยาสีฟันแฮวอนเห็นไหมคะในตัวอย่างนะคะในตัวอย่างคอนเทนต์นะหนึ่งยกตัวอย่างให้ทั้งปัญหาเลยว่ามีปัญหากลิ่นปากหลังตื่น ถ้าใช้ยาสีฟันแฮวอนแล้วจะได้ผลลัพธ์อะไรบ้าง กลุ่มเป้าหมายก็คือกลุ่มคนที่มีกลิ่นปากหลังตื่นนั่นแหละนะคะ เห็นไหม เอา 3 องค์ประกอบนี้นะคะ เอา 3 ขั้นตอนนี้นะคะ ไปทำคอนเทนต์ค่ะ รับรองว่าคอนเทนต์ของทุกคนจะปังขึ้นแล้วก็ขายง่ายขึ้นนะคะ ขายสินค้าดีขึ้นอย่างแน่นอน แต่หนึ่งขอแอบกระซิบอีกนิดนึงนะคะ ว่าเวลาเอาไปทำคอนเทนต์น่ะให้ทำคอนเทนต์1เรื่องต่อ1คอนเทนต์เท่านั้น อย่างเช่นคอนเทนต์นี้จะทำเรื่องปัญหาก็1คอนเทนต์ คอนเทนต์นี้จะทำเรื่องความต้องการก็1คอนเทนต์ แต่เอาองค์ประกอบที่1ให้ไปค่ะ ใส่ไปให้ครบในคอนเทนต์หนึ่งๆนะคะเนาะลูกค้าปัญหาความต้องการและผลลัพธ์นะคะ เอาไปใส่ให้ครบนะคะในคอนเทนต์ คอนเทนต์นะคะไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอแบบรูปแบบโพสต์หรือว่ารูปแบบคลิป หรือว่าจะไลฟ์สดก็ตามนะคะ เอาองค์ประกอบที่ 1 ให้ไปนะคะ สามารถทำคอนเทนต์นำเสนอลูกค้าได้ทุกรูปแบบเลย พยายามหมุนเปลี่ยนเวียนคอนเทนต์ไปไม่ให้ซ้ำค่ะ ลูกค้าจะได้เกิดการติดตามประทับใจชื่นชอบคอนเทนต์ไม่น่าเบื่อยังไงลูกค้าก็ตามอย่างแน่นอน วันนี้นะคะทุกคนลองเอาวิธีที่ 1 แนะนำนะคะ 3 ขั้นตอนในการคิดคอนเทนต์ขายสินค้าให้ปัง ไปปรับใช้ไปลองทำกันดูนะคะใดๆแล้วใครไม่เข้าใจตรงไหนอะไรยังไงนะคะ สามารถหลังไมค์มาได้นะคะ ทุกคนรู้ช่องทางติดต่อของหนึ่งกันอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG TikTok นะคะ Line Official นะคะ 1 มี ช่องทางการติดต่อไว้ให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถทักมาถามกันได้เลยนะคะ ถ้าไม่เข้าใจสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ เสือไปก่อนนะ บ๊ายบาย